Deck เขามีแต่ normal monster นี่หว่าเขาไม่มี effect monster เลย เฮ้ย โอ้โห สวยจัดทุกคน ได้เวลาละเฟเทอร์แมนขึ้นกับเบอร์เลดีอย่างงี้ แล้วก็ฟิวชั่นเลยไง มาเลย ฮีโร่ใบโปรดของฉันเนี่ยจูไดจูได มาเลย ยูโกโชคังครับผม โอ้ ตีไปเลย เฟเทอร์แมนนะผมเฟเทอร์แมนที่อะไรเฟวิงแมนนี่ครับตีไปเฟรมชูดเนี่ยเบียวกันหน่อยนึงประตูนะผม กับ skill ครับเมื่อทำลายครับผม inflict พลังโจมตี อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหถ้าเขาเคลียร์เฟวิงแมนได้เลยเราตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ What the fuck โอเคครับผมอยู่กับช่อง Alpha Website ครับวันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะ อ่าก็ห่างหายไปนานนะสำหรับเกม Duel Links ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะผม ก็คลิปนี้เห็นปกคลิปก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะผมก็วันนี้เราจะมาเล่น deck ฮีโร่ใน Rush Duel กันนะครับผม ก็สำหรับ Rush Duel เนี่ยผมก็แทบไม่ได้เล่นไม่ได้แตะเลยนะแต่ไหนๆฮีโร่มา Rush Duel ทั้งทีนะเราก็มาเล่นกันหน่อยนะ จริงๆผมก็ทำคลิปเปิดไปแล้วบ้างแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปแยกเป็น gameplay สำหรับ deck ฮีโร่ใน Rush Duel ให้ทุกคนดูนะวันนี้เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูในโหมด rank นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนนะตอนนี้ช่องเราเนี่ยเดินทางมาถึงเก้าร้อยกว่า sub แล้วนะจะถึงพัน sub แล้วนะผมก็ขอบคุณทุกยอดติดตามที่ติดตามกันมานะครับผม ก็สำหรับพัน sub เนี่ยก็จะมีกิจกรรมแจกการ์ดนะผมยูกิเนี่ยแหละก็ จะเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวบอกกันอีกทีนะก็ขอให้ถึงยอดพัน sub ก่อนนะครับผมก็ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไปถึงยอดพัน sub ไวๆนะจะมีกิจกรรมแจกการ์ดให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู deck ฮีโร่กันดีกว่าที่ผมจัด โอเคครับมาดูที่ deck list สำหรับ deck ฮีโร่ที่ผมจัดนะก็พูดก่อนเลยนะครับผมว่าไอ้โหมด Rush เนี่ยไอ้ใบสามัญอะไรผมไม่ค่อยมีนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปเปิดบล็อกสำหรับ Rush นะ ผมก็พยายามเปิดหามามาจัดเท่าที่จัดพอจะเล่นได้นะแต่ว่าการ์ดส่วนใหญ่ฮีโร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปเปิดได้จากนี่ครับ Structure Hero Stage ได้เลยนะผมที่เหลือเราก็ไปหาใบสามัญเอาตั๋วอะไรไปแลกก็ได้นะมาเติมเติมให้มันเล่นได้นะผม โอเคก็ skill ครับฮีโร่ Rush Rising นะ ก็ skill นะครับผม สามารถใช้งานโดยการส่งการ์ดที่บนสนามเนี่ยลงสุสานนะผมแล้วก็ถ้า monster ที่มีพลังโจมตีพันหกหรือมากกว่าอยู่ใน deck เนี่ยเป็นธาตุแสงเผ่านักรบ แล้ว monster ใน Extra Deck เราเป็นเผ่านักรบเนี่ย สามารถ เลือก monster บนสนามลดพลังโจมตีหกร้อยจนกระทั่งจบ turn นะครับผมแล้วก็สามารถ add การ์ดฟิวชั่นจาก deck หรือสุสานขึ้นมือนะก็ skill มัน support มาไว้สำหรับเสกฟิวชั่นนะไว้ฟิวชั่นเรียกเฟวิงแมนต่อได้ง่ายๆนะผมอ่า โอเค แล้วก็มาดู skill การ์ดหลักๆสำหรับ deck นี้กันนะผมก็ตัว Rising Hero Tantalum อ่าน่าจะอ่านงี้ละ Tantalum โอเค skill นะผม requirement นะส่งการ์ด top deck ลงสุสานนะผมเราจะได้เอฟเฟกต์นะครับผม ก็จะเพิ่มพลังโจมตี สี่ร้อย กระทั่งจบ turn นะผม แล้วก็ถ้า monster เผ่านักรบที่หงายหน้าอยู่ เป็นเผ่าฟิเป็น fusion monster บนสนามเนี่ย สามารถ return monster face up monster level แปด หรือต่ำกว่าของฝั่งตรงข้ามกลับขึ้นมือนะครับผมอ่าถ้าเรามี monster fusion นะผมก็สามารถดีดการ์ดฝั่งตรงข้ามได้อ่าแล้วก็ Rising Hero อาเจนเหรอ เออ น่าจะอ่านว่าอาเจนนะ เออ อ่านชื่อผิดขออภัยครับผม skill ครับ โชว์การ์ดเลเวลหกหรือเลเวลเจ็ด monster เผ่านักรบ monster เผ่านักรบใน Extra Deck นะครับผม แล้วก็ skill เนี่ยจะสามารถเปิด top สี่ จาก deck นะครับผม แล้วก็สามารถ add การ์ดสองใบนะที่เป็น normal monster list ที่เป็น material ของ monster ที่เราโชว์ใน Extra Deck นะครับผม จากนั้นโชว์นะครับผม แล้วก็เอาขึ้นมือนะครับผม แล้วก็เอาการ์ดที่เหลือเนี่ย กลับไว้ไปใต้ deck นะครับผม ไว้ใน deck เออ ก็ไว้ skill เนี่ย ไว้สมมติไว้โชว์เฟวิงแมนนะผม แล้วก็เปิด top สี่ ถ้าเปิดเจอ เอ่อเฟเธอร์แมนหรือเบิร์ดเลดี้เนี่ยก็สามารถ add ขึ้นมือได้นะครับผมไว้หาวัตถุดิบฟิวชั่นนะสำหรับตัวนี้ ก็อีกตัวนะผมตัวซามูไรเยซิ่งซามูไรเขาเรียกว่าซามูไรแล้วกันสั้นๆ skill นะผมถ้าเรามีการ์ดที่ monster สามใบที่หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ยสามารถ top สามารถส่ง top card จาก deck ลงสุสานนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกนะสามารถเลือก monster เผ่านักรบที่อยู่บนสนามเราอะที่เมื่อโจมตีนะผม เมื่อโจมตี monster ที่ตั้งป้องกันเนี่ย this turn เนี่ยจะสามารถ inflict battle damage นะก็คือตีทะลุนั่นเองนะผม ไว้ช่วยตีทะลุทำ โอ ที เค ได้ครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ Featherman นะผมอ่านี่ก็ monster เอกลักษณ์ภาค จี เอ็กซ์ เนาะจูไดก็ไม่มี skill นะผมพลังพันตูดพันนะครับผม แล้วก็เบิร์ดเลดี้ครับผมก็ไม่มี skill เหมือนกันพลังพันสองแปดร้อยครับ ก็เหมือนการ์ดปกติเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แล้วก็ตัวพวกซามูไรอะไรนะครับ ใส่มานะผม เพราะมันเป็นเผ่านักรบนะผมแล้ว แล้วมันสามารถฟิวชั่นเรียกตัวนี้ได้เหมือนกัน Sword Master เออ ก็ใส่มาให้เต็มๆนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นใบพวก Shield and Sword อันนี้ skill สามารถสวิตช์พลังโจมตีกับพลังป้องกันได้ พวกใบสามัญนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนผมนะ ก็ใครมีใบดีๆ ก็สามารถใส่ adapt ได้ตามที่ต้องการเลยนะผม แต่หลักๆเราก็จะใส่พวกใบเคลียร์แผงหลังมาเนาะเพราะ deck ฮีโร่อ่ะมันจะเป็น deck แบบเน้น combo fusion ตีไปนะผมเราก็ควรใส่ใบเคลียร์แผงหลังมานะ เคลียร์หลังก่อนแล้วก็ฟิวชั่นตีปิดนะ deck มันเล่นง่ายๆ ก็ใบเคลียร์หลังก็โกไซโคนอะไรเนี่ย Advanced Spell Tactic อะไรพวกนี้นะผมอ่าก็ฟิวชั่นนะใส่มาสักสองฮะ อันนี้ block Attack นะไว้เปลี่ยน ใครมีใบอื่นก็ใส่ใบอื่นได้การ์ดกับดักอะไรใครมีใบ อะไรดีๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะนี่ผมยัดมาเท่าที่พอมันจะเล่นได้นะ โอเคก็สำหรับ deck ที่ผมจัดก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลุย rank กันดีกว่า Let's go มา Rush Duel นะผม ผมยัง rank rookie อยู่เลยนะผมแทบไม่ได้เล่นจริงๆไปกด rank กันครับผม Let's go Come on เจอ rookie เหมือนกันวะ แต่ก็ถือว่าเป็นโหมดที่เล่นชิวๆได้นะผม ใครที่เบื่อไอ้ Speed Duel แล้วเนี่ยก็มาเล่น Rush เปลี่ยนบรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะ โอเคมือเรามี Bird Lady ป่ะฟิวชั่นด้วยมีซามูไรแต่ Bird Lady ผมไม่ชอบเลยนะ แม่งเซ็นเซอร์ซะแบบชุดว่ายน้ำเลย จัวนะครับผม อ่าฮะ โอเคเรามี Bird Lady ผม normal summon ซามูไรไปยืน โง่ๆกันเลยกันเป็น body จบ turn ไป Bird Lady เดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วกันเผื่อทำฟิวชั่นนะ มา เฮ้ย ปากว่ะยิง life เฮ้ยมันแห่แล้วครับ โอ้โหมันแห่สามตัวเลยว่ะ เฮือ แลกไป พันห้า พันห้า ยังไงเพื่อน deck เขามีแต่ normal monster นี่หว่าเขาไม่มี effect monster เลย เฮ้ยโอ้โห สวยจัดทุกคน ได้เวลาละ เฟเทอร์แมนขึ้นกับ Bird Lady อย่างงี้แล้วก็ฟิวชั่นเลยไง มาเลย ฮีโร่ใบโปรดของฉันเนี่ยจูไดจูได มาเลย ยูโกโชคังครับผม โอ้ เฟวิงแมนนะผมไม่มีแอนิเมชันไม่เป็นไร skill ไม่ต้องกดนะครับผม นี่ตีไปเลย เฟเทอร์แมนนะผมเฟเทอร์แมนที่อะไรเฟวิงแมนนี่ครับตีไป Flame Shoot เนี่ยเบียวกันหน่อยนี่มันการ์ตูนนะผม skill ครับเมื่อทำลายครับผม inflict พลังโจมตี เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง Come on bro โอ้โหถ้าเขาเคลียร์เฟวิงแมนได้เลยเราตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ What the fuck ไอ้เฮียอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ็ดเค อะไรวะเนี่ย โหแม่งเล่นหุ่นยนต์ใส่กูเลย Supreme Machine Magnum Overlord เย็ดเคแม่งเท่จังวะ เฮ้ยแม่งมาสามตัว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยพี่โหดจังอะ โอ้โหแม่งเหมือน Legion เลยเอากูตาย <laughs> What the fuck ไอ้เหี้ยกูตายเลย เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันการอัญเชิญอะไรผมไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่ได้เล่นรันเลยนะ What the heck ไอ้เหี้ย ผมนึกว่าจะชิวๆโอ้โหลุกแรงลูกี้แม่ง อะไรอ่ะ เหี้ยแม่งเท่จังวะ เขาเรียกว่าการอัญเชิญแบบอะไรอ่ะเหมือน Legion เลยอ่ะใครเคยเล่นแมงกาแบบเอาการมาต่อกันอ่ะ เหี้ยแม่งอย่างเวอร์แม่งอย่างเท่ อะไรวะเฟวิงแมนกูดูโง่ไป เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนแก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวแก้ตัวอะไรวะเหี้ยมึงเล่นใหญ่จัดเลยวะ โอเคครับมา รอบแก้ตัวเฟวิงแมน ให้เฟวิงแมนได้แก้ตัวหน่อย เริ่มก่อนโอ้โหมือ รอ โอเค เรา หมอบป้องกันไปก่อนแล้วกัน โอเค แล้วจบ turn ไป เล่นแค่นี้พอ พอถึง turn เราเราก็รอเคลียร์แผงหลัง หมอบการ์ดหรอ มาแล้วครับ มันแห่แล้วมันแห่แล้ว โอ้ย ทีบิวซัมมอน battle มา ปล่อยตายไป โอเค ครับ draw โอ้โหมันขึ้นมาทำไมเยอะแยะเลยเพื่อนไอ้เหี้ย มือเน่าจัดเลย กดไปครับ ทำลายแผงหลังมากัน เดดออุ๊บโอ้โหดอสวยมากดอจากโกไซโคน บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ อ่าฮะ นี่ครับเราฟิวชั่นจากบนมือไม่ได้นะ รัดมันต้องฟิวชั่นจากบนสนาม เราเรียกเบอร์เลดี้เฟเทอร์แมนมาก่อน ยังไม่ฟิวชั่นมอบ มอบฟิวชั่นไว้ กด skill ก่อน ส่งการ์ดบนสนามลงสุสาน เรียกลดพลังโจมตี เย่ ฮะแล้วก็ฟิวชั่นจากสุสานขึ้นมือได้เราจาก deck เลยกัน มา ฟิวชั่น เฟวิงแมน การ์ดฮีโร่ใบโปรดของฉันน่ะ ยูโกโชคังครับผม นี่ มารอบนี้เฟวิงแมนจะได้โชว์หรือไม่ โอเคตีไปเลย ตีตัวใหญ่สุด ก็ยิงไหลมัน จบ turn เมื่อกี้เราจั่วจั่วเทพนะครับผมจั่วจากโกไซโคนะได้ยิงหลังแล้วก็ได้จั่ว เขาต้องหาใบมาเคลียร์ มาแล้ว แห่มาแล้ว เขาต้อง tribute summon อะ ในหลุมเรา มาแล้ว เฮ้ยทำไมพลังโจมตีมันน้อยจังอะ พลังโจมตีน้อยแต่ skill ต้องโหด In a business of Fate Monster Highest เอ ที เค of your opponent lose เอ ที เอ ที เค equal to เอ ที เค of the Face Up Monster Highest เอ ที เค เฮ้ยโหแม่งลดพลังโจมตีหวบเลยอะ อือ Lose เอ ที เค เท่ากับ the same type in your opponent เก็บยา คูณหนึ่งร้อย เปิดไปก่อนแล้วกัน เราก็เจ็บอยู่ดี อืม โอ้โห เปล่าคืนแล้วเพื่อน จั่วดีๆหน่อย โอ้โห เช่น กด skill โชว์อีกรอบ เออ มาดิวะ โอเค เก็บไป เอามา summon ไป โอเค อ่า เราไม่ได้ใช้อะไรละ If you have when that all over the cat hack ใบนี้กับดักไม่ได้ใช้ เคลียร์ไปเลย กด skill ครับผม ส่งแม่งลงหลุม ลดพลังโจมตี ตายเลยป่ะวะเนี่ย สองพันหนึ่งมันลดไปหกร้อยเหลือพันหนึ่ง ไม่ตายหรอก ทีนี้ไป add fusion ขึ้นมือ โอเค ยูโก้โชว์ข้างอีกรอบปั๊บ ฟิวชั่น ปืม โอเค อือฮึ เราสามารถเฟอร์วิงแมนตีนี่ ตีนี่แรกไปตาย แม่งไม่ตาย สองพันหนึ่งตีไป เข้าพันหนึ่ง ยิงอีกพันหกไม่ตาย แม่งไม่ตายวะ ไม่เป็นไร เคลียร์ไปกัน เฮ้ยเสียดายแม่งไม่ตายนิดเดียว โหถ้าจั่วมอนมีมอนดีๆแห่มานี่ดีแล้ว น่าจะโดนมันแล้ววะ น่าจะแตกดูทรงละ เฮ้ยมันจั่วหาของ เฮ้ยมันจั่วไม่หยุดเลย ถ้าเขาเคลียร์ตัวนี้ได้คือเราแพ้แล้ว เขาต้องเคลียร์เฟวิงแมนให้ได้อะเคลียร์ไม่ได้ก็ตาย เฮ้ย battle เฉย เอ้า มันทำอะไรอ่ะ อ๋อยอมแพ้เหรอ <laughs> อยู่ดีๆก็โมง เฉยเลย แสดงว่าเขาไม่มี ใบ ที่มีพลังโจมตีใหญ่กว่าเฟวิงแมนนะ เออ คี คีครับ โอ้โห ก็เล่นนะ กว่าจะหาห้องกว่าจะได้ตานะครับผม ได้ตาอัด โอ้โห ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับ ฮีโร่เฟวิงแมนใน Rush Duel นะ ผมก็ลองไปเล่นกันได้นะผม ก็ deck มันก็พอเล่นได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเก่งอะไรนะสำหรับ Rush ไปดู deck อื่นๆ น่าจะ น่าจะมีอันที่เฟี้ยวกว่านี้นะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะ Rush ผมก็ไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้ช่ำชองซะด้วยสำหรับ Rush โอเค แต่วันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า ก็ถ้าดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เพื่อไปให้ถึงพัน sub กันนะครับผม ก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม ไปเลยจ้า